อ่ะมาขาดใครบ้างก็เอามา26ขาด4ก็ถือว่าไม่แย่ ไอคนที่มันมาไม่ได้ มันส่อแววอยู่แล้วก็ให้มันออกไปพัก มันก็มีอยู่แค่นั้นนะ
เสียงอะไรอ่ะ
48ข้างล่าง
ไอ้ลูกแล้วตอนเนี้ยพวกมึงทำอะไรกัน ฟาร์มอะไรส่งเงินอะไร เอาไปทำอะไรใช้นี่
ฟาร์มส่งเงิน ใช้นี่
ไรประโยชน์ดิ
แม็กเราผมขาย 500
กูบอกแล้วให้ขายรถ ไม่จะไปขาย 500ได้ยังไงวะ
แม็กขาย 500 ขาย300เพราะว่า
สถานการณ์แก๊งแม่งเป็นอย่างเงี้ย
เราอยากเป็นหัวแถว
มึงต้องขาย ที่เราตกลงกันไว้พี่ปื๊ดเมื่อวานอะแล้วมึงก็ค่อยไปเอาคืน
ได้ครับ
ขายไปเลย เลิกปัญญาอ่อนได้แล้วรถมึงอะ ไอ้ควาย
เอา ว่าฉลามกูเหรอ
เลิกไร้สาระไอ้เหี้ยขายแล้วเอาเงินมาโปะนี่ต่อนี้พวกมึงทุกคน
ฉลามเหี้ยอะไรความเร็วอย่างกับปลากัดป่า
ต่อนี้พวกมึงทุกคนจะฟาร์มเพื่อหาของให้ตัวเองทีนี้กูถามหน่อยตรงนี้มีใครที่ไม่มีปัญญาฟาร์มของให้ตัวเองไหม กูยกตัวอย่างนะ สมมติ story มันเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้านาโน20ตัวเนี่ย มีใครทำไม่ได้ไหม นาโน20ตัวหรือไม่ต้องถึง20ก็ได้15ตัวมันก็ใช้ไม่หมดละจริงๆ10ตัวยังได้เลยแค่อย่างน้อยให้มันมีหน่อยอะ มีใครทำไม่ได้ไหมไอ้ของแค่นี้ ฮะ ถ้าไม่ตอบแสดงว่าไม่มีนะ เดี๋ยวว่า story จริงเนี่ย ถ้าเกิดว่า มึงทำไม่ได้ เดี๋ยวกูให้บัตรพิเศษมึงเลยพิเศษกว่าแก๊งไหนๆเลย แก๊งอื่นเนี่ยไม่มี แต่แก๊งกูเนี่ยมี
ไปฟานิกข้างโรงพยาบาลเลยนะกูดูทรงเนี้ย
บำเพ็ญ10,000ตัวไหนทำไม่ได้
เหี้ย
<laughs>
ใช้ใครอยู่ในแซมบ้า
ไอ้เหี้ยฟานิกกับหมอแก
และมึงทำไม่ได้10,000มึงคิดว่าทำไวเหรอโหไม่ไวอ่ะเป็นอาทิตย์ ถ้ามึงอยากจะไปกด E มากนัก เดี๋ยวกูส่งมึงไปฝึกสมาธิเลย ไม่มีข้อยกเว้นยกเว้นพ่อตาย แม่ตายหรือเหตุผลที่สำคัญจริงๆ ถ้าไม่ได้มีเหตุผลที่สำคัญ หรือถ้าเกิดมึงมี มึงก็ควรจะบอกเพื่อนตรงๆไม่ต้องใช้ข้ออ้าง อย่างเช่น มึง คอมเสียจอพังคอมดับไฟอะไรต่างๆนานา เราจะไม่มีข้ออ้างอย่างนั้นถ้าเกิดว่ามึงไม่ว่างมึงก็แค่บอกว่าไม่ว่าง ถ้าเกิดว่าเรื่องแค่นี้มึงยังตอแหลกันนะ เพื่อให้มึงได้อยู่แก๊งต่อ อนาคตเรื่องใหญ่ๆแม่งก็ไม่มีใครพูดเหี้ยอะไรหรอกความจริงอะเจ๊งหากันหมด พากันลงเหวหมดเลี้ยวลงเหวกันหมด ตาย แล้ว
เอางี้
เล่าเรื่องโกหก
มึงรู้
ล่าสุดอะ
มาหนึ่งเรื่อง
เล่าเรื่องโกหกของแต่ละคนให้ฟัง
ไอ้ตอน หุบปากไอ้ลูกมึงอย่าปัญญาอ่อนมาเบียวแถวนี้27คนเนี่ยมีใครมาเพิ่มเนี่ยตอนแรกมี26ไม่ใช่เหรอ
ไม่ปะไม่
ใคร มาไมแคสกับพี่โปมั้ง
อ๋อไอ้ไม้ โอเคแสดงว่าขาดแค่3ก็ดี ไม่แย่เอางี้ตอนนี้กูถามพวกมึงหน่อยนะ ง่ายๆเลยเราทำแก๊ง เรามีบ้านแต่เราแพ้แก๊งโฮปแก๊งปัญญาอ่อน และแพ้มายังไงต่อแพ้มามันก็ด่าพวกมึงแซะพวกมึงกินไข่แดกไข่อะไรบ้าง กูพูดตรงๆนะต่อให้เราจะตั้งใจหม่งหรือเราจะเหี้ยอะไร มันไม่มีใครอยากแพ้หรอก แพ้ไปแม่งไม่มีใครสนุกหรอกไอ้เหี้ยแพ้แม่งก็คือความน่าอับอายอะ ใครจะบอกไม่อายก็แล้วแต่แต่กูอายไอ้เหี้ยแพ้แล้วโดนมันด่าโดนมันแซะอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่มันก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย กูพูดตรงๆเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ เราจะเปลี่ยน mindset พวกมึงทุกคนใหม่ถ้าพวกมึงทำไม่ได้ก็ใส่หัวไป ถ้ามึงทำได้โฮปเนี่ย ขี้ตีนเลย ไม่ได้เทียบเคียงติดไม่สำคัญว่ามึงจะมีประสบการณ์เยอะกว่าหรือน้อยกว่า พวกมึงมีสองมือเหมือนมัน ตัวมึงเป็นคนกำหนดเองไม่ใช่คนอื่นกำหนดให้ ของมึงมึงก็ต้องหาเอง มึงจะรอแบมือขอคนอื่นเนี่ยมึงก็ควายแล้วไอ้เหี้ยถ้างั้นก็ดีแล้วเกาะพ่อเกาะแม่แดกตลอดชีวิตไม่ต้องมีความคิดไก่แค่ในเกมมึงยังคิดเองไม่ได้ว่าของมึงมึงต้องหาเองอะ อนาคตเวลาแบบพ่อแม่มึงตายไปมึงจะทำอะไรวะ ถูกไหมล่ะมันก็เหมือนซ้อมใช้ชีวิตอะ แค่นั้น ตอนนี้เราจะขายแม็กลาเรน เอาเงินไปโปะหนี้ เพราะฉะนั้นที่พวกมึงฟาร์มกันเราจะไม่ส่งหนี้แล้ว เราจะเอารถเชี่ยเนี่ยไปใช้หนี้ พวกมึงก็สำนึกซะนะที่พวกมึงทำให้รถเชี่ยเนี่ยมันเสียไปอะ โดยที่โฮปมันให้ข้อเสนอ มันจะให้เวลาเราเท่าไหร่นะตอนแรก1 เดือนกับบัตรทอง3 ใบกูไม่เอาเวลา
เราไม่เอา
แล้วกูก็ไม่เอาบัตรทองกูเอาใบเดียวพอกันไว้เผื่อพวกมึงเหี้ย
ถูกต้อง
เพราะ1 เดือนมันนานไปกูไม่ได้อยากจะรอ กูมั่นใจว่าพวกมึงแค่อาทิตย์เดียวก็ตีมันได้แล้ว มึงอยากเอามันคืนไหมล่ะไอชิน อยู่หรือเปล่า
อยากครับพี่อยากครับ
ปากมันเป็นอย่างนั้นน่ะ มึงควรแพ้คนแบบมันเหรอวะ ถูกไหม ไม่มีใครอยากแพ้มันหรอก กูก็ได้แต่ว่าพวกมึงไม่พร้อมพวกมึงตีไปก็เท่านั้นมันก็เหมือนฟุตบอลอ่ะมึงเอาตัวสำรองลงเต็มทีมอ่ะตายห่ากันหมดเลย ไอ้เหี้ย ยับ เลิกทำฟอร์มให้มันเหมือนแมนยูปัจจุบันได้แล้วเละ เอาง่าย อันเนี้ยพวกมึงน่าจะรู้ทั่วกันหมดแล้วว่าเราสูญเสียอะไรไปบ้างเอาเป็นว่ารถพวกมึงหายไป1 คัน แต่ก็ช่างแม่งนี่พวกมึงไม่มี ตอนนี้พวกมึงจะเก็บเงิน แล้วเราจะเอามาทำทรัพยากรแก๊ง กูมีให้มึงกดอยู่2 ข้อข้อแรก ของที่มึงต้องมีก่อนเล่น story ไอ้พวกเกาะอะไรเนี่ยคงไม่ต้องพูดเพราะประเทศเราแม่งเรียกได้ง่ายว่าเกลื่อนและไอ้เหี้ยแทบจะแจกฟรีกันอยู่แล้วเกาะนะ
นาโน50ตัว ก่อน 14
เยอะไป ก่อนวันที่15นี้
ไม่พ่อมึงเรื่องไงว่า50ตัว
หลังประมูลนะมันน่าจะประมูลหลังวันที่15นี้ กูขอนาโนคนละ20ตัว มึงเวลา9 วันมึงทำได้ไหมนาโน20 ตัวตอนนี้มันตัวเท่าไหร่วะไอ้ลูก
170,000ประมาณ170,000ที่เห็นขาย
180,000 ชัวร์
170,000 20 ตัว20 RC ตีไป180,000มัน20 ตัวมันตกเท่าไหร่
180,000 ได้ชัวร์
ล้านแปด
3.6 ล้าน
3.6 ล้าน
3.6 ล้าน
สามล้าน
3.6 ล้าน 9 วันเมืองเรามันฟาร์มได้ปะ3.6
ตีไป 4 ล้าน
ได้
ล้าน
9 วันได้ไป9วันได้
ได้ ชิวแค่9วันอะ
ได้ชิวเลยเหลือด้วย
ใช่เหรอส่งเงิน
จริงๆแค่
ใช่เหรอ
ถ้าไม่รวมส่งเงินอ่ะใช่
ได้นะ
ของที่ซื้อเองกับของที่ส่งเงินแก๊งอะมันไม่เหมือนกันเว้ยมันเครียด
ส่งเงินตอนนี้ทุกคนต้องส่งเท่าไหร่ไอ้ลูก
3 ล้าน
สามบีสามเ
แต่พวกมึงไม่มีหนี้แล้วเนี่ย ส่ง2 ล้านพอ
พูดได้ดีครับ
ที่เหลือทำนาโน
จริงครับป้า
15 ตัวแม่งถึง 20 ก็ได้
แล้วที่หน้าเราจะเก็บเงินไหมหรือไม่เก็บ
อ่ากูจ่ายไปแล้ว
แต่ เอางี้กระสุน ของแก๊ง มี400นะ
ทรัพยากรพวกมันต่ำเตี้ยว่ะเอางี้ MK2 ตอนนี้มีกี่กระบอก
ครับว่าไงครับพี่
เยอะพี่แต่คนส่วนใหญ่ไม่มีกระสุนเลยไม่มีเลยจริงๆไฟกลางอ่ะยังไม่มีกระสุนเลย
มันเป็นปัญหาของตัวมันเองมันเป็นปัญหาของตัวมันเอง
ถูกต้องมันต้องทำมาอย่างน้อยกระสุนอ่ะขั้นต่ำคือต้อง 100แม็กหรือไม่ก็ต้อง50
มันเป็นปัญหาของตัวมันมันต้องทำกระสุนของตัวมันเอง มีใครคิดว่าทำของตัวเองไม่ได้ไหมในระยะเวลา9 วันที่เราจะไปคืนโฮปกูจะไปเอาสีดำคืน ไม่ต้องซื้อเรื่องให้เสียเวลา ก็ชิงสีดำคืนเลย จบ และให้มันใส่สีเหลืองแทน หัวเราะที่หลังดังกว่าแต่ถ้าไปแพ้มันก็หมา แต่ก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งตอนนี้โฮปมันก็ให้ข้อเสนอมาดีนะ ถ้าต่อจากนี้มึงมีปัญหากับมันมันจะรอคุยกับกูก่อนก็ดีแต่พวกมึงจะได้ไม่ควายเพราะเวลาพวกมึงเนี่ยควายทุกเรื่อง ไม่มีได้มีเวลาเตรียมตัวเฮียอะไรเลยเอะอะตีอย่างเดียวก็เจ๊งเด้แพ้มัน ตอนเนี้ย mindset พวกมึงข้อแรกบอกไปแล้วนะเรื่องนาโน ข้อ2 mindset ใน fight พวกมึงเนี่ยต้องมี mindset กันใหม่มึงรู้ไหมที่มึงแพ้มันเพราะอะไร แม่งปืนบนรถแม่งอย่างเยอะเลย มันกูยิงมันตกปุ๊บแม่งวิ่งตามรถอ่ะกูชนรถมันไปมันวิ่งตามอยู่งั้นอ่ะ วิ่งตามจนมันได้รถมันคืนอ่ะกูชนรถมันไปอย่างลูกบอลลิงมันจะวิ่งไปเอารถมันคืนอ่ะโคตรไกลอ่ะตรงค่ายทหารอ่ะ เข้าใจแล้วใช่ไหมความหมายคืออะไร คือถ้ามึงตก มึงก็ขึ้นรถ ถ้ามึงไม่ขึ้นมึงก็ซวยต่อให้มึงจะไม่มีปืนไม่เป็นไรมึงเอารถชนชนมาเรื่อยๆอย่าให้มันเอาปืนยิงวงพวกมึง ต่อให้มึงจะกลืนสักกี่พันไฟแต่ถ้าเกิดมึงเล่นแบบเดิมมึงก็จะแพ้แบบเดิม ถ้ามึงทำแบบเดิมมึงก็จะเป็นแบบเดิม มันไม่ทางได้เป็นแบบใหม่ถ้ามึงยังทำแบบเดิม ภาพมันก็เห็นกันอยู่แล้วเปลี่ยน mindset ใหม่ ตอนนี้เราจะมีปืนขาตาย10 คน ลงไฟ20ที่เหลือพวกมึงก็ลองไปคิดแผนรายละเอียดแผนเราเองกูจะไม่พูด มึงก็ลองคิดดูถ้ามึงตกมึงต้องขึ้นมึงทำแค่นั้นถ้ามึงตกมึงต้องขึ้นถ้ารถมึงโดนชนเข้าวง EMP มึงต้องบอกเพื่อนมันรับถ้ามันอยู่ใกล้พาวมึงต้องไปพาวถ้ามันไม่ได้อยู่ใกล้พาวมึงก็รอ EMP หมด มึงต้องทำยังไงก็ได้ให้มึงได้รถ มึงต้องคิดว่ารถอะเป็นพ่อมึงอะมึงต้องรักมันหรือมึงไม่รักพ่อมึงอะก็แล้วแต่พวกมึง
ไม่เราจะอยากจะเปิดวันไหนบอก กูจะ ไปเช่ารถ MK มาให้ทุกคนทุกคัน ไม่ว่าเขามีคันไหนเราจะเอามาให้หมด
ใช่พี่เปิร์ดเป็นคนพูดเองเขาไม่คืนน้ำลายตัวเองอยู่แล้วพี่เปิร์ดอะ
อืม
ไม่ต้องห่วง ก็คุ้มที่เสียแม่งละเลนไปก็ไม่ได้แย่ และที่เหลือทรัพยากรพวกมึงมีใครไม่ไหวไหมเรามีเวลา9 วันในการเอามันคืน และสล็อตเราจะเอาใครออกกี่คน
ผม น่าจะ2 คน 3 คน ประมาณนี้
ชินมีใครแนะนำไหมน้อง
ยังไม่มีเลยอะพี่ตอนนี้
ไม่มีนะ
แต่ถ้าช่วยหาให้ได้ครับต้องถามให้ได้
ลองช่วยหามาหน่อย
ได้ครับพี่ได้ครับ
ระหว่างที่พี่ยังมีของอยู่ เอามือปืนก็ได้กูขึ้น MK2 ให้เลยขึ้นได้คนหนึ่งอะตอนนี้
อ่ะขาดมือปืนตอนนี้ขาดมือปืนแก๊งอะ
แล้วแต่เอามาเลยถ้ามึงอยากชนะมันมึงต้องเอามา
ตอนนี้ MK2 ว่างหนึ่งหรือสองเนี่ยแหละ
ลีน่าเรา ภาพเราต้องไม่ใช่อย่างนี้
ต้องการมือปืน
คือระหว่างเนี้ย9 วันอะใครไม่พร้อมใครไม่ไหวใครเป็นเฮียอะไรก็ตามอะแค่ขาด airdrop มันยังมาไม่ได้ story มันก็ขาดอยู่แล้วเอามันออกเลยไม่ต้องสน
ได้
คนที่อยู่ตรงนี้ก็ด้วยพวกมึงทุกคนเลยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
พี่บอลผมถามอะไรหน่อย
ถ้าเกิดระหว่างทางพวกมึงแบบ เดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวก็นั่นก็เนี่ยระหว่างทางก่อนถึงตีกับมันอะขนาด airdrop มึงยังมาไม่ได้ มึงก็ใส่หัวไปซะแต่ถ้าเกิดว่ามึงมีเหตุผลที่สำคัญจริงๆแบบว่าอาจจะกินข้าวกับพ่อแม่อะไรเงี้ยมึงเอามาได้นะกูไม่ได้ว่าชีวิตมึงแต่คือบางทีอะ
พี่บอล
มาแค่ชิวๆเปล่าวะไม่ได้ซีเรียสมากฟาร์มให้ตัวเองเบาๆ ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปอะไรมากอย่างน้อยต้องยืนพื้น25ใน airdrop ขาดได้เต็มที่5 คน
พี่บอลผมถามหน่อยดิคนที่ลาไปซื้อโจ๊กอย่างนี้ได้ไหมลาตอน2
จริงๆมันก็ ว่า
ทุ่ม
ไม่ได้เราไปซื้อโจ๊กซื้อหาพ่อมันเหรอ
ทางแก๊งมา2 ทุ่ม
ไม่กูเป็นไข้หวัดใหญ่สัตว์กูต้องกินโจ๊กไอ้หน้าหนังไอ้
ไม่สั่งแก๊ปอ่ะ
เอาอดัมเหรอเอาคือไอ้ดำพี่ไอ้ดำลา2
ควาย
ทุ่มลาตอนสองทุ่มสามนาที
อันนี้ปัญญาอ่อนถ้ารอบหน้ามันลามึงก็ปรับหัวมันละ
ได้ครับพี่
กูเคยเป็นไข้หวัดใหญ่กูจะตายครับกูต้องกินโจ๊กครับ
น้องอดัมลาสองทุ่มคือสองทุ่มสามนาที
พี่บอลพี่
ว่า
ถ้าสมมุติถึงวันที่15
บ้า
เอาเป็น17ได้ไหมพี่ขอวันซ้อมสัก2 วัน
นี่ไปซ้อมกับใครวะ
ซ้อมในเมืองนี่ถ้าซ้อมอ่ะ
ซ้อมเถอะพี่ผมว่าน่าจะต้องซ้อมนะไอ้ลูกก็น่าจะรู้แหละ
ซ้อมอยากซ้อมใช่เดี๋ยวซ้อมเดี๋ยวต้องหาซ้อมน่าจะวันอังคารเนี่ย
เมื่ออยากเจอปืนแข็งๆไหมล่ะ ถ้าเมื่ออยากเจอปืนวนไฟแข็งๆอะ
อยากเจออะไรที่มันเป็นของแข็ง
ไปซ้อมกับ JK อะ JK เดี๋ยวกูนะไอ้แม็กให้เพื่อนกูอะ
ได้
ล่าสุดไอ้ฮิโรชิไปซ้อมอยู่โดนไปเป็น10
เอา
win เลย ยับฮิโรชิที่ดำอะ
เราก็เคยแล้วนี่ เราก็เคยซ้อมมาละ แต่รอบนี้เราแก้เขาได้
ถ้าเจอปืนแข็งต้องลองไปซ้อมกับ JK ดู
มันจะได้อะไรไง
เขาขึ้นรถแล้วเขาตกรถแล้วเขาขึ้นอย่างเดียวอะ
เราไม่ได้ไปซ้อมเอาชนะอยู่แล้ว ซ้อมได้แก้
ก็ได้วันพรุ่งนี้เลยยังได้วันมะรืนเลยยังได้เลย
ได้เรียนรู้เว้ย
คุณให้ได้ทุกวันนะถ้าเป็น JK
ได้พี่นัดมาเลยแล้วบอกก่อนนะก่อนบอกก่อนวันหนึ่งก็ยังดี
อืม ได้ตอนนี้มีใครที่แบบยังไม่มีปืนไหม MK2 แล้วคิดว่าขึ้นไปแล้วมีผลแน่ๆมีไหม มีไหม
แก๊งเราเหรอ
อืมขึ้นไปแล้วบอกขึ้นไปแล้วมีประโยชน์แน่นอนใช่จริงๆมันดันได้หมดเพราะราคาถูกมากตอนนี้
น่าจะถือกันเยอะแล้วว่าพี่ MK2 อะ พี่ต้องถามงี้ดีกว่าใครใครปืนต่ำกว่า
ไม่มีนะ
MK2 อ่ะลองเดินออกไปอ่ะ
ไอทิศ
ต้องบอกว่ามีผลด้วยไม่ใช่ว่ามีเอาไปดันให้แล้วไม่เล่นมันไม่มีประโยชน์
มีผลมีน้องชีส
ไอทีสนะ
กูจะเอาคนอื่นมา
แต่น้องชีสผมมี MK ดูให้แค่เอาเงินมาเทรด
ไอ้ที่ ถ้างั้นเอา
เออ
นะให้ทิศไป
ทีไง เออที
แล้วมีใครอีกอะ
ยิงรัว ยิงรัวมีไอ้แบ็คแต่แบ็คยังไม่ครบ2 เดือน เลยเทรดให้ไม่ได้
ไอ้แบ็คมันปืนอะไร
แบ็ค MK2 ธรรมดาผมจะให้ยิงรัว
ไอแบ็ค
เอ็มธรรมดา
ไอแบ็คเห็นไอแบ็คเห็นไอแบ็คเห็นผลจริง
ทำอะไร
มันแม่น
แบ็คมือปืน
โหด ไล่เคสก็รอดใจแบ็คกับพี่พีเนี่ย
อะไรนะ
เอาแล้วกูอ่ะ
ไม่ค่อยเห็น
กูช่วยมึง10 วิไม่มีผลเลยใช่ป่ะอดัม
ลูกกูประท้วงความยุติธรรมเลยในนี้วะ
อะไร มันไม่ได้ยินเสียงหรอก มึงพูดไปเท่านั้นอะ
แล้วมึงพูดมาไม่มีรายชื่อกูได้ยังไง
ว่าไงนะ
อ่างั้นพี่บอลพูดต่อเลยพี่
ว่าไง ฮะ มึงก็พูดดีมีอะไร แล้วแต่มึงอะ
จริงยังไงครับ
ไอชินไก่ไม้ล่ะไม่เอาเหรอปืนอะ
ครับพี่
มึงวงไฟร้อยเลยใช่ไหมคิดว่าเล่นอะไรมีผลกว่ากันวงไฟกับปืน
แต่วงไฟมีปืน ก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันต้อง
ปืนน่าจะไอ้นี่นะพี่ผมรู้สึกวงไฟแบบ
ยกปืนเหมือนกัน
ตอนเนี้ย
ถ้าได้ไม่ต้องถือศพถือปืน
ปืนสำคัญรู้สึกปืนสำคัญ
ไอหลังไฟอะไม่เท่าไหร่ในวงไฟอะ ต้องมี
ไปเราแม่งชอบคนน้อยไว้ตั้งแต่ต้น
มึงต้องคุยกันเรื่องวงไฟ แล้วก็ประมูลรอบเนี้ยเมเราไม่มีเงินกันเลยใช่ไหม
คนน้อยแบบคือไม่มี
ไม่มีพี่ไม่มี
อืม ไม่มีกันเลยเนาะอับจนอับปีกันเลยเนาะ
ไม่มีนอกจากจะขาย R50 เห็น LK ถามหาอยู่
อย่าเลย เอาไปมันก็ขับได้ไม่ดีเท่ากูขับหรอก
ก็จริง
มันโง่เองแลมโบมันโกงกับรถกูอีกถ้าแลกกับแลมโบคันนั้นนะกูเอาอยู่
มันไม่คู่ควร
แลมโบเขียวอะ
มันผมก็ยังรถอะมันเลือกคน
นั่นน่ะไอ้แลมโบด้านหลังอะนั่นน่ะไอ้คันนั้นน่ะไอ้คันนั้นน่ะกูเอานั่นน่ะ
อืม
เห็นไหม เขียวๆอะใช่ปะมันใช่แลมโบปะ
เห็นละ รถอะมันเลือกคนใช่ไหมพี่ พี่บอลรถมันเลือกคนใช่ไหม
โอ้ยพูดถึงก็มาเลยถ้าแลกกับแลมโบโจนัสกูเอานะ
รถมันเลือกคนใช่ไหม
ชอบคันนั้น ใช่
ใครขับมันก็ไม่ได้เหมือนคนอะคนมันรถมันเลือกอะ พวงมาลัยนั้นมันเลือกพี่อะ
ผมเอาคันนั้นโกงกว่าผมรู้ แต่รถผมมันขับเข้ามือกว่าเอาตอนนี้
ฮะ ฮะ
ไอเฮียโคตรจีคำพี่จัด
ตอนนี้มึงที่กูคุยเนี่ยมึงไม่ได้มีใครขาดเหลืออะไรเลยแต่ทำไมตอนเล่น story ทุกครั้งมันต้องภาพไม่ใช่อย่างนี้วะแต่ทำไมตอนอยู่บ้านคุยกันในพวกมึงแบบโอ้ดูเพียบพร้อมดูแบบไม่มีใครเรียกร้องอะไรเลยเนาะ
ไม่ เอาตอนเนี้ยมึงพูดเลยใครไม่มีของเอางี้ใครไม่มีของมึงจะพูดหรือจะเลือกยืนกลุ่มไหม
เออใครไม่มีพวกเกาะพวกเฮียอะไรเนี่ยมีไหม
อ่ะมายืนตรงนู้นไปยืนตรงหน้าเก๊ะหนุนหน้าตู้หนุนปะ
ไม่มีของนี่คือหมายถึง
ไม่ถามหน่อยไอชินไอไม
ตอนนี้
ไอน้องสามคนเซตสตาร์มึงทำของกันได้ไหม
ก่อนนาโนใช่ไหมครับ
ใช่
ผมทำได้ครับคินทำได้
ผมทำได้
พี่ช่วยพวกมึงคนละ10 ตัว
เอาตอนนี้ไม่มีนาโน
ได้ครับพี่ผม
สามคนพวกมึง
มายืนกับพี่มาน้องถ้าไม่มีนาโนเลย
ที่เหลือมึงฟาร์มเอาเองนะอีก10 ตัว
ได้
พี่ช่วยให้คนละ10ช่วยคนละครึ่งตามนั้น
ขอบคุณครับ
มึงจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น
ใครที่มี
หางัดร้านหาอะไรจริงๆงัดร้านมันก็ได้นะไอ้ชินงัดร้านเรื่อยๆอ่ะเอาเงินไปทำเป็นของ
งัดตลอดเลยพี่ตอนเช้า
พี่บอลอันนี้คือรวมคนที่
ไม่อันนี้ไม่มีของเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห นาโนมันใช้ไวเบก้อนเดียวเองปะ
ไม่พี่บอลคือไม่มี
แต่มันทำได้เพราะพี่ให้เวลาสัปดาห์นึงใช่ไหมเพราะว่ามันทำได้สบายอยู่แล้ว
ไม่ใช่อะไรสัปดาห์หน้ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ดูพี่กูแล้วกัน
เดี๋ยวรอดูสะพายแน่สะพายแน่
ร้าน
สะพายแน่สะพายแน่สะพายแน่
รอดูดีกว่าเฮ้ยมึงเดินกลับกันได้ละตอนเนี้ย
สะพายแน่
เดี๋ยวเขาก็รู้หมดว่ามีของเยอะ
gameplay ปืนอะเปลี่ยนแน่นอน gameplay ปืนอะเปลี่ยนแน่นอนสัปดาห์หน้า
กันตันชัวร์
ไม่ใช่ยากันตันว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดี ซุปเปอร์นาโน
น่าจะเป็นนาโนเลเวล2นาโนเลเวล2
พี่ยาวนาที่ฟาร์มโต๊ะ
อันนี้ผมได้
มันมีจริงมันมีจริงกำลังจะมาละ
นาโนคาร์บอน
เพชรแดงหรือเปล่า
น่าจะเสร็จก่อนวันที่15ไม่รู้ว่าใช้อะไรเหมือนกันแต่ที่แน่ๆมันจะมานาโนนี้มันก็จะยังเป็นนาโนนี้อยู่แต่นาโน2มันจะเป็นนาโนที่ มันไม่หายไปจากตัวมีอันเดียวใส่แล้วซ่อมเรื่อยๆก็ไปก๊อปมาจากที่วัดอ่ะ
ก๊อปของมาสวยก๊อปมาก็ perfect พี่
ใช่น่าจะเล่นง่ายดี
แต่น่าจะหลายสิบล้าน
รอนาโน2เลย
กูขายหมูกูพร้อมซื้อ
แล้วก็จะเปลี่ยนเวลารีด้วยจะไม่มีรีที่คืนแล้ว
สวย
จะน่าจะประชุมวันพรุ่งนี้แหละ จะมีอะไรมาอัปเดตบ้างเพราะแผน 5.0 ทุกอย่างมันใกล้เสร็จแล้ว
วันตี 3ก็ work
น่ามีหลายอย่าง
มีด
กูก็ไม่รู้ว่าลองไปเสนอดูแล้วกันกูยังไม่รู้ไม่มี
แล้วไม้
มีแค่นาโนไม่มี
5.0
ไม้ไม่มี มีแค่นาโน แค่นาโนก็มันแล้วมันจะได้เล่นมันหน่อยแบบว่าปกตินาโนเฮียเนี่ยมันจะยิงปืนยิงใส่ตัว10 นัดแตกใช่ไหม MK2 อะ นาโนนั้นมันอาจจะยิงแบบ15 นัด20 นัดอะถึกกว่าเยอะ
ยิงได้นานขึ้นโอเค
นานกว่า
แต่พังแล้วก็คือแบบพังเลยต้องไปซ่อมที่ตู้โต๊ะอะไร
ไม่
มีราคา
มันต้องมีกล่องซ่อม
ทำให้มันมีราคา
เดี๋ยวเขาก็จัดการเอง
โอเค
มันมีวิธี
ตัวนี้กี่สิบล้าน
เอาเป็นว่าตอนนี้พวกมึงไป เอาเวลาไปนั่งคิดเรื่องการเตรียมของซะ ตอนนี้ขอแบบไม่ควายไม่โง่ ขอทุกคนพร้อมถ้าพวกมึงไม่อยากแพ้มันอีก พวกมึงไม่ใช่สู้มันไม่ได้ไปแค่พวกมึงไม่มีวินัย ไอ้เหี้ยทำให้เพื่อนตัวเองโดนด่าคนที่แม่งโดนด่าโดนบัฟมันอยากโดนบัฟมากมั้ง และพวกไอ้เหี้ยเนี่ยด่าแต่คำแบบอัปปรีอ่ะด่าไปเรื่อยด่าลามปามอ่ะพวกเอโมจิมันก็รู้อยู่มันเลื้อน ถ้ามันอยู่ฝั่งเดียวกันก็สนุกเลยมันด่าคนอื่นให้มันอยู่คนละฝั่งก็เลื้อนเหี้ยหมาไง เพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะมาชนะเราแล้วเหยียบศพเรามันควรเป็นมึง หัวเราะที่หลังดังกว่าอยู่แล้ว ตามนั้นแหละกูไม่มีอะไรจะคุยแล้ว เตรียมของแค่นั้นเลยตัวมึงเองพวกมึงเลือกเอง ส่วนรถก็หายไปคันนึงนะไอ้รถก็ไปขายไปรถอะไปใช้นี่ไป ลงไปส่งกันแค่2 ล้านนะจาก3 ล้านใครส่ง3 ล้านแล้วก็มาเอาคืนไป
ไอ้ลูกเพื่อนกระเป๋า18เพื่อน
ลุก
ลูกเพื่อน
ไปลูกไปขายรถ ว่า
กูมีอะไรจะคุยกับมึงกูได้
มีอะไร
มีเรื่องจะคุยด้วยพี่สำคัญมากเรื่องนี้
มึงมีอะไรมึงมีอะไรมึงมีอะไร ผมถามมันแล้วว่ามันจะเอาปืนเพิ่มไหมก็มันไม่มีใครเอากูจะดันให้มันไม่มีใครเอามึงจะให้กูทำยังไง ก็มันไม่เอาอ่ะ
แล้วก็คือได้ส่งเลยดิ
มันไม่ได้มึงเป็นอะไรเนี่ยว่าไง อะไร
กูได้ยินของเรามีคนหลุดไปให้โทรกูว่าฝั่งเราส่งเงินแกงอะไรอะไรเท่าไหร่ฝั่งมันมาถามกูเนี่ย
ใช่เหรอ
กูว่ามันไม่ควรที่จะ
โอ้ยหลุดไปหลุดไปเถอะเฮียถ้ากูเป็นไอบีมตอนนี้กูนั่งดูอยู่กูก็รู้แล้วส่ง2 ล้านอ่ะ ห่วย ไม่ต้องปิดบังหรอกแก๊งเราไม่มีการปิดบังหรอกไอเรื่องส่งเงินแก๊งก็แม่งสไนเต็มระบบมันก็ดูอยู่แล้วล่ะกูก็ยังทำอะไรกูยังรู้เลยเลสส่งเท่าไหร่
ไอสตาร์ไทม์ไอคนหนึ่งครับพี่ลุกเพิ่งไปเอาเข้าเมื่อวานนี่ครับกาก้าครับคนที่โดน
กาก้าไหน
ไออยู่ดีมเฮดสตาร์ดีมเฮดสตาร์
โอ้ไอเฮียนี่มันศูนย์รวมแบบตัวโดนแบนเลยนี่หว่ามีของยังไงกาก้า
มีแค่ไม้พี่ แต่มีดผมมีบัวพี่ตอนนั้นผมเล่น MKK แล้วโดนจด
ไม้อะไรไอชินมึงไม้อะไร
ผมไม้
โอ้ไม้ไอ้นี้หมดเลย ถ้าแบบไม้ขาวดันไปก็ไม่คุ้ม
กิจกรรมอ่ะพี่แต่บัวผมมีสวิตช์เบรกกับแบกเกอร์ในตู้
ไม้นี้ก็พอแล้วพี่คนนี้โหดคนนี้โหดกลางไฟเหมือนกันคอไฟ
เล่นแค่ไม้นี้ก็โหดแล้วเนาะ
ก็พอแล้วพี่ใช่
วอมียังอ่ะวอมียัง
วอผมมีแล้วพี่
มีของแล้วผมมาบอกไว้เฉยๆว่าแบบมาเข้า
ถ้าขาดอะไรก็บอกตอนนี้ของที่กูเพิ่งเติมกาชามันเหลือเยอะอยู่ เอางี้ไอ้คินไปเรเบลไปเอาไวเบไว้สักหน่อยมึงจะได้ฟาร์มอย่างอื่น เอาไว้ทำนาโน เพราะไวเบมันแพงน่าจะแพงสุดแล้วในนาโนอย่างอื่นมันไม่ได้แพง โอ้ไม่หมูหรอกแต่ถ้าซัมบ้ามันไฟมาจริงๆอะ
เดินหนีเลยพี่ลูกไม่ต้องคืนพี่เดินหนีเดินหนี
แล้ววันหลังไม่ต้องมา
แม่งก็ไม่ได้โง่
ของแก๊งมีแค่300กระสุนนะ
พี่ลูกเดินหนีพี่ลูกไม่ต้องคืนพี่เดินหนีเลย
ไม่ต้องส่ง
ก็ไม่ต้องคือ
ก็เงินที่ส่ง2 ล้านเอาไปทำกระสุนก็ได้ลูกไอ้คินมา